ช่องที่จะนำเสนอไลฟ์สไตล์เที่ยวกินนอน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Packy Lifestyle นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณ2ทุ่มนะคะ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้ววันนี้นะคะแพ็คก็จะทำมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะกินนะคะ ซึ่งเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ ที่เผ็ดคูณ2แพ็คก็ซื้อมาประมาณ3ห่อนะคะ ทาดา อันนี้แพ็คซื้อมา3ห่อนะคะ แต่ว่า แพ็คก็จะทำแค่2ห่อพอนะคะ เพราะว่าอีกห่อหนึ่งก็คือเก็บไว้กินวันอื่นนะคะ จริงๆห่อเดียวก็พอแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครกินไม่เยอะนะคะ แต่ว่าแพ็คเป็นคนกินเยอะ แพ็คก็เลยต้องกินสัก2ห่อนะคะ ถึงจะอิ่ม แล้วแพ็คก็ไปซื้อที่บิ๊กซีมานะคะ ห่อละประมาณ40กว่าบาทนะคะ ปกติแล้วนะคะ แพ็คจะกินเป็นซองสีดำนะคะ ซึ่งมันจะเผ็ดแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าวันนี้แพ็คจะมากินซองที่เผ็ดแบบคูณ2ไปเลยนะคะ ไม่รู้ว่า จะเอาชนะมันได้ไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ นี่มาแล้วนะคะทุกคน อันนี้แพ็คต้มมาม่ามาแล้วนะคะ แล้วก็ต้มไข่ แล้วก็เนี่ยหั่นไข่เป็นชิ้นๆ เดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากอะทุกคน ปกติอะแพ็คชอบกินแต่ซองสีดำนะคะ แล้ววันนี้แพ็คเพิ่งมากินซองสีแดง เผ็ดแบบคูณ2เผ็ดมาก คือเผ็ดตั้งแต่คำแรกอะทุกคน อันนี้เพิ่งกินไปไม่กี่คำ จะรอดไหม มากินต่อค่ะ มากินต่อ เผ็ดแต่อร่อยมาก โอ้ my god เผ็ดมาก โอ้ my god เผ็ดมาก จะรอดไหมวันนี้ เผ็ดมาก โอเคค่ะ ยังไหว คือมันอร่อยมาก แต่ว่ามันเผ็ดมาก เราไปต่อไม่ไหวแล้ว แต่ว่ามันเผ็ดมาก เราไปต่อไม่ไหวแล้ว เราขอกินลูกอมก่อน ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่อง Packy Lifestyle ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ เพื่อรับชมแล้วก็ติดตามคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ บ๊ายบาย